เกมได้ปิดเป็นเวลา ยี่สิบ กว่าวันนะ เกือบประมาณ ยี่สิบ วันนะ เกม battlebit remaster พัฒนาเขาก็ได้เปิดเซิร์ฟแล้วนะ ในวันนี้นะ วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะตอนประมาณ ยี่สิบเอ็ดนั่นแหละถ้าตีไปเพราะจริงๆแล้วมันก็เปิดเซิร์ฟดึกอยู่นะ ก็ ทำให้เอ่อเราได้กลับมาเล่นเกมนี้อีกแล้วนะ เป็นเกมที่เรียกได้ว่าตบหน้าเกม Triple A ไปหลายเกมนะในระบบของเกมที่เขาทำมานะ ถึงตัวเกมจะยังมีบั๊กอยู่บ้างนะ แต่ก็สนุกไม่แพ้กับ playtest ตัวที่แล้วนะแล้วตัวตัวนี้ อาจจะมีบั๊กมีอะไรพวกนี้เป็นเรื่องธรรมดานะที่ผมเจอมานะ ตอนนี้ก็ ในคลิป footage ที่คุณจะได้ดูต่อไปนี้เป็นคลิปที่ผมแบบว่ายังไงอะรอตอนเซิร์ฟเปิดเลยนะ ก็ คุณก็จะได้ดูดูกันนะ ว่ามันแบบว่าเกมมันก็ดีขึ้นจริงนะ โอเค อืม อุ้ย <laughs> อีกแค่ชั่วโมงเดียวนะ
Right now.
sixty or so.
About sixty. About sixty or
Oh no.
No.
What the fuck นะคนยังเยอะเลยดิสนี้ Holy shit
Bro, I need morning coffee. I'm not awake.
เริ่ม เตรียมตัวได้ ยี่สิบนาที
Samurai.
Samurai.
เขาเตรียมตัวในนี้
We have a city to burn.
โอ้เซิร์ฟเวอร์จะเปิดแล้ว โอ้ โอ้ my god เซิร์ฟเวอร์ โอ้ มันต้องรีเกมก่อนปะวะ ตอนตอนนี้เขากำลังไล่เปิดเซิร์ฟเวอร์กันอยู่
นั่งนั่งปรับภาพอยู่
เออ นั่งนั่งปรับภาพ บางบางตอนแรกมึงอาจจะหาเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้นะ มึงอาจจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้นะ มึงต้องออกไปรีรีเกมก่อนทีหนึ่งถ้ามึงเข้าคาไว้อะ มึงต้องกดแบบว่าเอ่อซ่อมแซมไฟล์ก่อนทีหนึ่ง แนะนำให้ออกมาซ่อมแซมไฟล์ก่อน แล้วก็ค่อยเข้าเกมอีกทีหนึ่งถึงจะไอ้นี่ได้ ถ้ามึงเข้าคาไว้นะจอได้แล้ว จอได้แล้ว
หกพันสี่ร้อยคูณสี่พันแปดร้อยมาเท่า
<laughs> เงินสำหรับคนที่จอแบบจอแบบยืด
ลองปรับดิ
เออเดี๋ยวกูจะลองปรับเหมือนกันนะ
หกหกเคเหรอ
โอเค
อ๋อโอเคหกเค
โอเค มาแล้วโอ้ my god
แมทธิวเคยดูไอ้นี่ป่ะสกามา
อะไรนะ
สกาม
ไม่นะ
โ
โอ้ my god
เขาเขาเขาปรับให้ดู สี่ เค ได้
อ่าใช่ใช่ใช่อ๋ออ๋อเออเคยดูแต่ในโทรศัพท์เนี่ยส่วนใหญ่อะ มาแล้ว
ในในโทรศัพท์ปรับ โฟร์ เค ได้นะ
ไม่ไม่มันขึ้นอยู่กับเครื่องด้วย
ไม่มันปรับได้ภาพไม่ขึ้น
ภาพมันไม่ขึ้นอ่ะ
มันปรับได้อะปรับได้แต่แต่ภาพ
โอ้ my god
ของกูเหมือนกัน
กูไม่ชอบที่เขาใส่ลายน้ำเข้ามา แต่เขาจำเป็นต้องใส่เลยมันจะมีลายน้ำอยู่รออยู่ในเกมอ่ะ อ้าวเจี๊ยบปิงกูเด้งเฉย กูอยู่เซิร์ฟออสเตรเลียน เล่น เอ เค เนี่ยแหละ battlebit remaster
battlebit remaster
ลองไป
ไปเลย ซี โฟร์ ลูกพ่อ ระเบิด ทำลาย destruction หามุมยิงใหม่ นี่แหละกูโคตรเท่กูบอกเลยใครที่เล่น Rainbow นะแล้วมาเล่นเกมเนี้ยมึงมึงสบายมาก
มาวะ
รัก มันมันการ gameplay มันเหมือน Battlefield ผสมกับ Rainbow อะแต่แบบ ออกแนว squad อะ
นั่น เล่นเดี๋ยว
โคตรดีเลย
เล่นเอ
Help
battlebit remaster เอ
I'm helping you friend I'm helping you don't worry
ถ้าเขา
Thanks thank you my friend thanks
จะเอาไปชื่อ Steam พวกมึงชื่อ อะไร
Oh no
I save my family.
Oh no Ora
ฮัลโหล
เฮ้อ
ชื่อใน Steam พวกชื่ออะไรกันเป็นแอด
Oh shit You help me
Fuck you man fuck yeah ตอนนี้กูกูคือกูแยกมาเล่น
Hey
Battlefield ผสม Rainbow นี่เนาะ
คนเดียวก่อนกูทนไม่ไหว
โคตรเจ๋งเลย ไม่มีคนมาช่วยผมเลย
ขอลองเล่นหน่อย
เออลอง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 หาเซิร์ฟเล่นแยกๆกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเชิญมาเล่นในเซิร์ฟใหญ่
ไอเซิร์ฟมันห้า
ผมไม่มีชื่อชื่อพวกพี่นะ
มันทำไมเซิร์ฟมันห้าสิบสามทับสี่สิบหกอ่ะ แล้วทำไมไม่ลงตัวกันแล้วทำไมไม่ลงตัวกันเล่นคนเดียวเลยวะ
เออ ไม่รู้
อย่าเพิ่งสิกูอยากเล่นอ่ะกูเข้าไว
โอ้ศัตรูเต็มเลยเกิดตรงที่ศัตรูล้วนๆอ่ะว่าไ
และและกูเซิร์ฟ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  โอ้เซิร์ฟเอ็เซิร์ฟ
ออกไปต้องดูศัตรูด้วยไม่งั้นตายแน่
ขอดูหน่อยว่าที่ไหนบ้าง อี พี สิบห้า ไม่มี อี พี สิบสอง
ใช่
เวลรัสเซียท็อปสอง
Easy ๆก็พอตาย ใครก็ได้ช่วยด้วย
เอาเซิร์ฟที่ ping น้อยๆแหละเรากำลังเล่นได้ดี
เพื่อนอยู่ไหน ตายยัง ฮัลโหล
เกมนี้แม่งโคตรใช้แบบซีเคลียร์แบบใครที่แบบใช้เทคนิคแบบเช็คซ้ายเช็คขวา
คนละร้อยหกคนครับ ทำไมร้อยทำไมเซิร์ฟเวอร์ร้อยห้าคนทับสี่สิบสี่โอ้
โอ้
what the fuck
<laughs> คนมันจอยกันรีบแบบรีบจอยกันโคตรไง
สิบหก วี เอส สิบหกทำไมมันร้อยห้าทับสี่สิบเจ็ด
<laughs> คนมันอยากเล่นกันเยอะเฮียจอยซะแบบเซิร์ฟ bug เลยคิดดู
เออปัก
เออมันจอยซะเซิร์ฟ bug เลยอะเซิร์ฟแบบโชว์ stat อะ bug เลยอะ
โอ้ตายเลยทำไมมันยิงยากขนาดนี้ฟะ
เฮ้ยมันต้องแต่งปืนเว้ยเกมเนี้ยถ้าใครคุมมันไม่ได้คุมยากนะปืนแต่ละกระปืนแต่ละกระบอกอะแค่เรารู้ว่ามันดีดซ้ายหรือดีดขวามันมันใส่มันใส่ยังไงแล้วก็คุมได้แล้ว
ในชีวิตจริงมันใช้ไม่น่าได้
Semi auto เบิร์ด ฟู auto
ไป ไปเซิร์ฟแคนาดา
เซิร์ฟแคนาดา
เหี้ยเมื่อกี้กูเห็นแม่ง
เซิร์ฟรัสเซียเซิร์ฟเลีย
กูเห็นคนสิบห้าทับเจ็ดสิบสี่กูกดเข้ามาปุ๊บแม่งแปดสิบห้า
อะไรวะน่ะ โอ้เช็ดเพื่อนแตกหนึ่ง
ไอ้เหี้ยทำไมเซิร์ฟมัน ping อย่างนี้กู
เฮ้ยเฮียกูได้มุมละกูได้มุ
อ๋อ
กด
มละ
กด quick match ดีไหม
อย่าอย่าเอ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 าแบบ
จิ้ว
ping ping ดีๆกว่าเกมเนี้ยถ้า ping ดีๆมันจะสบายสบาย
จิ้ว จิ้ว
ping ดีๆแล้วกูเต็มเลย
จิ้ว
เต็มหมดเลย
จิ้ว โอ้เช็ดจะตาย จะตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเปิดเพิ่มเดี๋ยวเขาเปิด เพิ่ม
Help me
ให้เวลาเขาหน่อยเดี๋ยวเขาเปิดเพิ่มเอง
เลือดไหล แบนเดด
เดี๋ยว โอ
นี่ไปกด quick match ก่อนเดี๋ยวจะได้หาอะไรมาทำ
้ โอ้โห
ฮิวตัวเองแป๊บหนึ่ง
กูเจออย่างเยอะเลย
เออไม่เจอเยอะเลยคนอะ
โอ้ตาย
เมื่อกี้กูเจอคนแม่งอยู่กัน
Help
แบบ
help me
เต็มไปหมดเลย
help
ได้เวลาละ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ใกล้ๆนี่ช่วยหน่อย เพื่อนช่วยหน่อยฮัลโหล ไม่ช่วยเลย
ไอ้ ไอ้ปวดมันได้ปวดมันได้ไม่ได้ feel อะนอนอยู่หมออยู่ข้างๆแม่งไม่ชุบ
เออ กดตัว วีค้างเลยแล้วมึงตะโกนหมอมึงตะโกนว่า medic help me please
ปรา กฏว่า
fucking medic help me มึงตะโกนพูดเลย
ปรากฏว่าหมอแม่งมิ้วไม้อะมิ้วทุกอย่างเอาไว้
โอ้โหโคตรเหี้ยเลยนะถ้าเป็นอย่างนั้นนะมึงเป็นหมอที่แบบ
หนึ่ง เฮ้ย
โอ้เลย
เฮ้ยยิงหัวแล้ว flashlight unlock what the hell
เชี่ยเกมเกมเขาอุตส่าห์เกมเกมเขาอุตส่าห์ดีไซน์มาให้มึงตะโกนเรียกหมอชุบได้ไอ้เงี้ยมึงยังจะปิดไมค์ปิดทุกอย่างเพื่อที่จะ
อาวุธต้องใช้แรงด้วยเหรอ
เล่นแบบ อะไร
อาวุธต้องใช้แรงด้วยอ่ะ
แรงอะไร
ไอ้พวกอาวุธอ่ะ
ใช่สิ
อาวุธ unlock อาวุธอ่ะ
ใช่แต่แต่ส่วนใหญ่อะปืนแรกๆก็โหดอยู่แล้วนะเกมเหี้ยเลย
อยู่แล้วหกคน
โอ้ no
เห็นมันบอกแรง
ลองเลื่อนเลื่อน
เห็นมันบอกแรงสูงมีแต่ปืนประกันมันก็ชอบทำปืนนักไป
เอ็ม สี่ ปืนมากัน
เซิร์ฟเวอร์อีกูคลิกเซิร์ฟไหนก็กูคลิกแม่งทุกเซิร์ฟเลยแล้วกัน
coming ไอ้อะตาย
วู้เกือบตาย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 
โอ้แพ้ไม่ ไม่ โอ้ดูสกอร์ได้ด้วย
ใช่ดูสกอร์ได้
การฟอสและรัสเซียฟอส ฟอส
ไอ้เหี้ยกูทุกเซิร์ฟเลยแล้วกูจะหาเซิร์ฟไหนดี
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเขาเปิดเซิร์ฟเขารอเขาเขาน่าจะทยอยเปิดเฮ้ยจบแล้วเหรอ
มันน่าจะมี
ชนะ
มันน่าจะมีไอ้มันน่าจะมีปรับไอ้นี่นะแบบปรับ
ว้า ว มันมีเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่ขึ้นมาว่าหนึ่งร้อยสามคนทับเจ็ดสิบสี่ฮะ <laughs> คือ what the hell man
เฮ้ยต้องยึด
โอ้ยต้องทนเล่นห้อง ping สามร้อยไปอะนะ
กูชุบให้มึงได้ตาย
นี่ครับเทคนิคการเล่นเนี่ย เอ เค เอ เค เจ็ดสี่ อ่ะครับปืนที่กูชอบที่สุด
มันมีคลาสอะไรน่าเล่นมั่งวะ
ping สามร้อย ping สามร้อยกูก็ทนสู้ ping สามร้อยกูก็สู้กูบอกเลย
ตายเล
ping สามร้อยกูก็สู้ครับกูบอกเลยมึงเป็นคนมาจากประเทศไหนกูไม่รู้แต่กู
ย
ping สามร้อยแต่กูสู้ กูหลบแล้วก็กด reload
มีแต้ม มีแต้มหมื่นห้าแต่คิวศูนย์
เฮ้ย อ่าโดนลอยหลังนะ เฮ้ย
เอ้ยมีแต้มมีแต้มหมื่นห้าแต่คิวศูนย์ว่ะ
ตายซะ เออเข้าเซิร์ฟ มันมันมาเยอะมากเลยตรงเมื่อกี้
ต้องคิดยังไงอะการที่กูมีแต้มหมื่นห้าแต่คิวศูนย์
เอ้ยถือว่าช่วยเพื่อนไงมึงเป็นหมอเกมเกมแนวเนี้ยมึงก็รู้นี่ว่าการเป็นหมออ่ะ
ไอ้ยาพูดแล้วกูนึก
บอกแล้ว
นึกถึงไอ้นั่นเลยไอ้มันมี Battlefield Battlefield หนึ่งอะมันมีคนหนึ่งคิวศูนย์ตายศูนย์เว้ยแต่มีแต้มเป็นที่หนึ่งของทุกคน
ไอ้นี่ไงมันทำเหมือนในหนัง Hacksaw Ridge อะ
ควรบอกแล้วเข้าได้โอ้
เออ
quick quick match ไปเลย quick match ไปเลย ping สามร้อยทนทนเล่นเอาได้เหมือนกัน
เออเนี่ยกู quick match มาเนี่ยไอ้เหี้ยกดเข้าแบบนั้น
อ้าวต้องคลิกเลยว่ะ
quick match ไม่ได้เมื่อกี้กูกดเข้าห้องกูอยู่ quick match เข้าไม่ได้เมื่อกี้กูกดเข้าห้องมา
เฮ้ย hey man how you doing
เฮ้ย พอ
อืม อู้
เฮ้ยเดี๋ยว
อู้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 ลากหมดเลยเหี้ยมึงมึงจะอ้อมเหรอพวกขี้อ้อมเนี่ยโดนลากหมดเลย เชี่ยได้ highlights ก่อนจบเกมเนี่ยสองนาทีเข้าห้องมาแป๊บเดียวเลย แต่กูได้ highlights ไปแล้วตอนเนี้ย เข้าห้องมาแป๊บเดียวแต่ได้ highlights แล้ว
มันหลุดเลยแล้วก็ไปกดในเซิร์ฟเวอร์เบราว์เซอร์เหมือนเดิม
ไม่ของกูกด quick match ได้กูหาในเซิร์ฟเวอร์เบราว์เซอร์ไม่ได้ตอนเนี้ยคือตอนนี้รออย่างเดียวคือให้เขาอะเอ่อเปิดเซิร์ฟเวอร์เพิ่มเพราะว่าตอนนี้คนไม่เยอะที่ผ่านเลย
จนได้ห้อง ไปสลับกับกูเลยว่าของกูกดเซิร์ฟเวอร์เบราว์เซอร์
กูชุบเพื่อน
กูต้อง กูต้องหา quick match เอาอะตอนนี้อ้าวไอ้เหี้ย
เจอ
อ้าว
เฮ้ยชนะว่าแต่จู่ๆก็ชนะ
กูเล่นอ้าว คือห้องไม่เต็มไอ้เหี้ยเอาง่ายเลยห้องคนแม่งเล่นอย่างเยอะอะกูต้อง quick match เอาอย่างเดียวเลยกูหาเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ quick match ไม่ได้นี่
หมื่นแปดคิวศูนย์ตายหก
คนแม่งเต็มเซิร์ฟหมดเลยอะโอ้ย โอ้ย โอ้ย
แต่หมื่นแปดคิวศูนย์ตายหก
ดีแล้วดีมึงมึงต้องเจอไอ้เอิร์ธไอ้เอิร์ธแม่งแม่งรอบแรกแม่งเล่นไปเท่าไหร่วะมันมันเล่นหมอไปมันฮิวไปสองสามสองหมื่นสามหมื่นมันยิงไปแค่สิบกว่าตัวเองแต่มันฮิวเพื่อนชุบเพื่อนไปแบบเยอะ
แต่กูไม่ได้ยิงปืนเลย เหมือนเอามาประดับอะ
เฮ้ย มึงมึงยังมึงมึงแค่ผิวเผินไว้เดี๋ยวมึงได้เล่นไปเรื่อยมึงจะสามารถแบบว่าปลดล็อก achievement อ่ะเอ่อ historic อ่ะแบบเหี้ยคุยไม่ใช่ไม่ใช่ค่าตัวเลขอ่ะแบบชุบชุบคนครบหนึ่งพันครั้งอ่ะปลดล็อกประกล่องปฐมพยาบาลสีทองอะไรประมาณนั้น
ฆ่าตัวแรก ได้ ข่าวว่าแฮกตอริดมาได้ไม่ใช่เหรอช่วยได้ประมาณเจ็ดสิบกว่าคนไม่ใช่เหรอวะ
เออ ไม่ไม่อันนี้อันนี้เวอร์ไงเหี้ยเกมเชี่ยนี่มันมีกันเป็นร้อยคนเลย <laughs> มันฝั่งละร้อยนะมึงรู้เปล่า เกมนี้มันฝั่งละร้อยนะห้องหนึ่งมันได้สองร้อยสี่สิบ
เนี่ยคนมันน้อย
ไม่รู้รู้แค่ว่าแซนด์วิชอร่อยมาก
ชุบเรื่อยๆเหี้ยมันเกมมัน respawn ได้เหมือน Battlefield มันไม่ได้มันไม่ได้แบบช้าเลยขนาดนั้นมันมันไม่ได้แบบว่าตายแล้วต้องรอรอบหน้ามันตายแล้วมันเกิดใหม่ได้ไงมันมันมีการแบบ respawn
แล้วกู แล้วกูก็ต้องมานั่งเปลี่ยนใหม่เหรอวะ
เนี่ยจบละตอนนี้กูหาเซิร์ฟไม่ได้แล้ว
ผมเกิดมากู